สองพฤศจิกายนครับ ช่อง Richok YouTube R I C H O K วันนี้ผมอยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ก็ทุกปีเป็นประจำจะพามาเที่ยวดูร้านของขายพวกสัตว์เลี้ยง สัตว์น่ารักน่ารักและก็แปลกๆนะครับ ไปดูกันเลยแล้วกันว่าวันนี้ปีนี้ร้านนี้เขาขายอะไรกันบ้างนะครับ นี่นี่เท่าที่เห็นตอนนี้ปากัดมองไปกว้างๆ โอ้ ร้านใหญ่นะสองสามล็อกลึกเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่า ตัวเนี่ยเออ แปลกดี มีพี่สาวเจ้าของร้านอยู่ใกล้ๆ ไอ้นี่เรียกว่าด้วงใช่ไหมครับ
ด้วงกว่างค่ะ
ด้วงกวาง ผมเห็นตอนแรกกวาง
กวางค่ะกวาง
ด้วงกวาง
ใช่ด้วงกว่าง
ก็ถามว่าอุ้ยทำไมต้องมาผูกทำไมเขาก็บอกว่า เดี๋ยวมันบินหนี
บินหนีใช่
จึงต้องผูกเอาไว้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมจึงต้องผูก
เขาเดินไปเดินมาได้ค่ะ เพียงแต่ว่าพอกิ่งไม้มันพัน ก็เลยติดอยู่งั้น เดี๋ยวก็จับ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเดินเขาก็ไปได้
อ๋อ คือว่าเชือกเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะยาวนะ
ค่ะ
แล้วพอมันพันเยอะๆ มันก็เลยมาห้อย
ใช่
แต่เดี๋ยวคนเลี้ยงคนขายต้องต้องมาคลายให้มัน
ต้องค่ะ เดี๋ยวก็จับออกให้เขา
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าทรมานสัตว์เนอะ
<chuckles> แต่ไม่ได้งัดคอนะคะ
ตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ตัวละ สี่สิบ ค่ะ
ตัวละสี่สิบบาทขายดีไหม
ก็พอได้นะ เด็ก ๆ สนใจเยอะเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว
อ๋อ
ถ้าเป็นคนรุ่นสัก
ใช่ใช่ใช่
สามสิบ
แล้วก็
ขึ้นเนี่ย จะเห็นเคยเห็น
ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆนี่เอามาขวิดกันด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ตายหรือนอนหลับ
นอนค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ นอนหรือครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> อ๋อเนี่ยนะเขียนว่าราคาไว้ว่าตัวละสี่สิบบาทนะ ก็ระหว่างถ่ายทำเดี๋ยวจะบอกไปด้วยว่าร้านเนี่ยอยู่ในทิศตะวันตกนะ มาจากถนนต้นสนเข้ามาประตูรั้วองค์พระ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงซอยกลางนะครับ
ใช่ค่ะร้านที่สอง
ด้านขวาซอยด้านขวานะ ไม่ใช่รอบกำแพงด้านในนะครับ โอ้ น่ารักน่ารัก อันนี้ต้องบอกว่าแปลกดี ผมเพิ่งเคยเห็นนะ เพราะว่าร้านนี้เขาเพิ่งมาปีแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่มีชื่อร้านอะไรนะ โอ้ แปลกมากแปลกมาก
เจ้าของร้านชื่อโต้ค่ะ
เจ้าของร้านชื่อ
โต้
โต้นะครับ ชื่อโต้
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า แล้วนี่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 
ไปไหนแล้วคะ
คือหอยอะไรเอ่ย
อันนี้คือปูค่ะ
ปูอ๋อ
ปูเสฉวน
ปูเสฉวนที่มันอยู่ทะเล
ค่ะ ใช่ แต่อันนี้เป็นปูเสฉวนบก
ปูเสฉวนบกแล้วมันใช่ปูทะเลไหม
ใช่เขาอยู่เขาอยู่บนบก ปูทะเลค่ะ
มันใช่ปูทะเลไหม
แต่ว่าเขาอาศัยอยู่บนบก
โอ้โห นี่แปลกอีกแล้ว
ก็คือจะลงน้ำบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ต้องบอกนิดนึงว่า วันนี้ร้านนี้มีอะไรแปลกๆเยอะนะ เพราะว่าปกติคำว่าปูเสฉวนเนี่ยเราจะเห็นที่ทะเลใช่ไหมครับ แต่นี่มาเห็นอยู่ในนี่ภาคกลางคือนครปฐม อากาศร้อนนิดๆ เดี๋ยวจะถามว่ามันไม่ตายหรือไง แล้วแล้วมันไม่ตายเหรอครับ
ไม่ตายค่ะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์จากอินโดนีเซีย
สายพันธุ์อินโดนีเซีย โอ
ใช่เขา
้
เขาจะอยู่บนบก ธรรมชาติของเขาคือเขาจะลงน้ำเวลาจะขยายพันธุ์
ครับครับ อ๋อ
แต่ถ้า ถ้าปกติใช้ชีวิตคืออยู่บนบก
อ๋อ นี่ก็ใช่นะ
เหมือนปลาบึกไงคะ ปลาบึกเวลาถ้าเขาจะมีลูก เขาจะไปลงแม่น้ำโขง เขาจะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้า คือเขาก็จะไปของเขา แต่ว่าถ้าเอาขึ้น เราเอาขึ้นมาเลี้ยง เขาจะไม่มีลูก
เดี๋ยวถามนิดนึงว่ามันอยู่ได้ทั้งทะเล อ๋อ นี่นี่มันออกมาแล้วออกแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้เขากินน้ำจืดนะคะ
อันนี้มันกุ้งหรือปู
ปูค่ะ เป็นปู
ปูเหรอ
แต่อันนี้คือบ้านเขา ตัวเขาคือปู
อ๋อ
แต่เขาอาศัยอยู่ในเปลือกหอย
อ่าเปลือกหอย
ใช่
ทำไมดูมันเหมือนกุ้งมองมองจากส่วนหัวลงไป
อืม
แต่ละคือมองมองไม่ถนัดอ่ะ
อืม เดี๋ยวนะคะ
มีตัวที่มันอยู่นอกเปลือกมีไหม โอ
ตัวใหญ่อยู่ไหน
้ แปลกมาก แปลกมาก เดี๋ยวจะซูมให้ดู เดินกันใหญ่เลยนะ แล้วให้อะไรมันกินครับ
ผักผลไม้ค่ะนี่
กินผักผลไม้ โอ้โอ้โหตัวใหญ่ มันไม่ใช่เหมือนปูที่เขาทำส้มตำ ไม่ใช่ปูม้าปูทะเลแบบอีกแบบหนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นปูอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ใช่ ตัวข้างในเขาจะมีแค่ตรงหัว แล้วพอลงไปนั้นเหมือนหอยขม
อ่า อ๋อครับ
หอยจุ๊บ
อ๋อ
ค่ะ ๆ จะเป็นม้วน ๆ เกลียว ๆ ข้างในนิดเดียว
แล้วแล้วเวลามันหนีบเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันเนี่ย
เหมือนปูหนีบ
เจ็บมากไหม
ไม่มากค่ะเพราะแรง
ไม่มากอ่ะไม่ไม่ถึงกับนิ้วขาดได้เลือดไหม
แรงเขาแรงเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นอ๋อ ไม่เป็นไรนะ
เอาแค่หยอก ๆ เล่น
แล้วไอ้ที่มันมาอยู่บนกิ่งไม้เนี่ย มันขึ้นมาเอง
ปีนขึ้นมาเองค่ะ
ไม่เราไม่ได้จับมันนะ
ไม่ๆ
อ๋อ
เพราะว่าเขาหากินบนต้นไม้ค่ะพวกนี้
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
หากินบนต้นไม้ มันกินอะไรบนต้นไม้ ผลไม้
ใบไม้
อ๋อ นี่นี่นี่โอ้ น่ารัก น่ารัก อันแน่ มีหุบ มีจะเปิดด้วยนะ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆ เออ เออ น่ารักมาก
เบา ๆ นะคะ เดี๋ยวเขาจะออก
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
อา
แล้วถ้าเราจับมันออกมาเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในนั้น
เราเราเออ
เหมือนบ้านเขา เขาต้องอาศัยเปลือกหอยใช่
อ๋อถ้าพูดดังมันจะตกใจ
ความ ความชื้น ความอะไร คืออยู่ข้างใน
อ๋อ โอ้ ขอบใจมากที่ออกมาโชว์ตัว
ค่ะ
อ๋อ เหมือนมาโชว์ตัวโดยเฉพาะ
ใช่ ๆ แล้วก็เดิน เวลาเดินเขาก็จะลากไป
และถ้าเราดึงมันออกมาเลยได้ไหม เป็นไรไหม
ถ้าตัวเขาขาดก็ตาย
อ๋อ ตัวขาดตาย
ใช่ค่ะต้องให้เขาออกมาเอง
อ๋อ อ๋อ ไม่ควรดึงเพราะว่ามันอาจจะติดเปลือกหอยข้างใน
ใช่ค่ะเพราะว่าข้างในมันเขาไม่มีอะไรเลย เขาก็เป็นเหมือนหนังธรรมดา
อ่าอ่าอ่า แล้ว แล้วถ้าเกิดมีคนซื้อไปแล้วไม่รู้ดึงปื๊ดเบาๆ
ไม่ค่ะเราก็จะแนะนำ จะบอกลูกค้าก่อน
ถ้าหลุดมานิ่มๆเบาๆไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ห้ามดึงแรงแต่ไม่ดึงดีกว่า
ใช่ แต่ว่าจะ ก็จะแนะนำลูกค้าไว้ก่อนว่า ให้เขาออกมาเองดีกว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
อ๋อ โอ้ นี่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 ขอขอถ่ายนะ โอ้ น่ารักแปลกมาก
ค่ะ
นี่ยังอยู่เรื่องปูเสฉวน แล้วอะไรนะที่บอกว่าพอมาอยู่บนบกอะไรนะ จะจะไม่ออกลูกออกอะไร
ใช่ค่ะ เพราะว่า
พวกเนี้ยเหรอ ใช่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ พวกนี้แหละค่ะ
จะจะจะสูญพันธุ์เลย
ไม่ใช่ว่าสูญพันธุ์ คือว่าระบบนิเวศที่ ความเหมาะสมของเขาคือ
มันเปลี่ยนไป
ใช่ เขาจะ ถ้าเขาจะผสมพันธุ์ได้ คือเขาต้องลงทะเล เขาต้องอยู่ในทะเล
อ้าวแล้วถามนิดนึงว่าเนี่ยพอมันขึ้นมาอยู่ในภาคกลางเนี่ยในในในบรรยากาศภาคกลางร้อนชื้นฝนตกชุก
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือ
แล้ววันเนี้ยคือช่วงเนี้ย
คือของเขาเลย
มันจะไม่ไม่ผสมพันธุ์
ยังไงก็ไม่ผสมค่ะ ต้องเอาเขาลงทะเล
ต้องไปทะเลเท่านั้น
ใช่
แล้วก็ผสมพันธุ์ต่อได้
ค่ะ เขาจะไป
อ๋อ
ตามธรรมชาติอยู่ของเขาเอง
อ๋อโอ้ แปลกดีนะ
ค่ะ
แปลกดี ออกมาแล้ว ให้ดูตามัน เออ น่ารัก อย่างนี้ตัวอะไรเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ย
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อย แล้วตัวตัวเท่านี้กี่บาท
ค่ะ อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะถ้าอันนี้
หนึ่งร้อย
แล้วก็แปดสิบอ่ะอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
อ่า อันนี้ห้าสิบอันนี้หนึ่งร้อย
ถ้าเทียบนะหนึ่งร้อยเนี่ย ตัวประมาณสักเหรียญบาทกับ
ประมาณสักสาม สามนิ้ว
สามนิ้วอ่ะ
ค่ะ ประมาณสาม
ไม่มันยืดออกมา
ค่ะ ประมาณ
เราไม่ใช่ว่าวัดตามอย่างนี้ไม่ใช่
ค่ะ ก็ดู ดูขนาดดูตามเนี้ยค่ะ
อ๋อ ดูตามเนี่ยนะ อันนี้มันน่าจะนิ้วครึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ก็คือตัวเขาใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะอันนี้อันนี้ห้าสิบบาท
แล้วแล้วขนาดนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้ห้าสิบบาท เลี้ยงยากไหม
สองกล่อง
ร้านนี้อ๋อตัวนี้ร้อยหนึ่ง
ง่ายมากค่ะไม่ต้องยุ่งเอ๊ะ อันนี้ห้าสิบค่ะ เดี๋ยวปิดก่อน <chuckles> เดี๋ยวเข้าใจผิดเพราะกล่อง
อ๋อ นี่ห้าสิบบาทนะ อันนี้ตัวเล็กๆนะ
ค่ะ
แล้วถามหน่อย เกิดคนเอาไปเลี้ยงแล้วมันเริ่มโตขึ้นต้องหาเปลือกหอยมาให้มัน
ใช่ เราก็คือเนี่ยค่ะ
อ๋อ มีขายเรียบร้อยโอ้โห
จะมีพร้อม
นี่นี่นี่
ชอบแบบเพนก็มีนะคะ
โอ้โอ้มีเพนด้วยโอ้
มี
ไม่ธรรมดา
<chuckles>
เปลือกหอยอันเท่าไหร่
แล้วก็ ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท อันนี้
ใช่ เหมือนกันค่ะ
เพนเท่าไหร่ เพนแล้วเท่าไหร่
เหมือนกันค่ะ
ยี่สิบบาท แล้วก็อันเล็ก
แต่คือเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าเฉยๆ
อันเล็กนี่กี่บาทครับ
ก็มีห้าบาทสิบบาทนะคะแต่อันนี้จะแพง
ห้าบาทสิบบาท อย่างนี้ก็ได้
อันนี้จะเป็นห้าสิบบาท
อ๋อ แต่มันก็อยู่อย่างนี้ได้
มันเป็นหอยนมสาวค่ะ
อ๋อ เหมือนนมสาวนะครับ
ฮัลโหล
นี่นี่หอยนมสาว เออ เข้าใจตั้งชื่อนะ
เหมือนเป๊ะ
อันนี้อันละห้าสิบ เหมือนเป๊ะอ่ะ
ค่ะเหมือนเป๊ะ
แม่ค้าบอกเหมือนเป๊ะ คือผมผู้ชายไม่สันทัดกรณี
<laughs> แล้วก็
อ๋อ แล้วก็อย่างสวยงาม แปดสิบบาท
ใช่ เพราะว่าอันนี้จะเป็นมุกอะค่ะ
อ๋อ
ผิวมุก
ครับ แล้วถามหน่อย อายุพวกมันยืนไหม
แปดสิบปีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว จะเข้ากล้องได้ป่ะ
ไม่
เขาเขาบอกว่ายืมยืมหน่อย ไม่หล่นนะ
ไม่หล่นค่ะไม่หล่นได้
จับได้ ไม่ไม่ไม่หนีบไม่อะไร
นิดหน่อย
นิดหน่อย อ๋อ นี่นะ อ่า แม่ค้าบอกว่าอายุมันยืนแปดสิบปี โอ้โห อ่าอ่าคืนคืนอ่า เห็นเห็นแค่ตัวนะ เห็นแค่ตัว อ๋อ โอเค อ่ะ ดูต่อไป ไอ้ไล่ตัวเล็กนี่ถามนิดนึงนะ ก่อนไป มันอายุประมาณเท่าไหร่
อันนี้
พอพอเดาได้ไหม
อันนี้พี่ว่าน่าจะประมาณสักปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง แล้วนี่
อันนี้น่าจะรับประมาณสักสามปีแล้วแหละ
สามปีอ่ะถามนิดนึง ในงานองค์พระปฐมเจดีย์ปีเนี่ยนะ นมัสการองค์พระเนี่ย งานมีวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ ก็คือจะอยู่ในในในองค์พระเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วถ้านอกงานเขาชอบงานจบแล้วจะไปซื้อได้ที่ไหน เพื่อผมลงจากหลังงาน
อ๋อ เดี๋ยวคือจะอยู่ จะอยู่ตรงนี้ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาอนุญาตให้
อ๋อหลังงานอยู่ต่ออีกหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นก็คือ เราก็จะไปตามงานเกษตรงานอะไรที่มีในในนครปฐมเนี่ยค่ะ
อ๋อและร้านประจำจะมีที่ไหนไหม
แต่ก็ดูงาน กำลัง ดำเนินการอยู่ค่ะ
ครับโอ้น่ารักน่ารัก นี่ต้องบอกตรงๆว่าผมเห็นแล้วผมยังอยากจะเลี้ยงเลยนะ
แล้วคือไม่ยุ่งนะคะ ไม่มีอะไร แล้วน้ำ
แล้วขี้มันเป็นยังไง
ก็
เออ มีตัวอย่างให้ดูไหม
น่าจะเป็นเล็ก ๆ คงมันจะกลืนไปกับทรายอะค่ะ
เหม็นไหมเหม็นไหม
ไม่ ไม่ค่ะ ไม่มีกลิ่น
อ๋อไม่มีกลิ่นด้วยโอ้
มันก็จะมี กลิ่น
อาหารตัวอย่างอาหารมีให้ดูไหมครับ
นิดๆ ผักผลไม้ของเราทั่วไปใช่
ผักผลไม้ทั่วไปต้องหั่นต้องอะไรไหม
ก็ทำเป็นชิ้น เดี๋ยวเขามากินเองค่ะ ขนมปังก็ทานได้นะคะ
อ๋อ
ข้าวสวยก็ทานได้
ขนมปังข้าวสวยที่ที่
ที่เราทานที่เราทาน
ต้มแล้ว อันที่นึ่งแล้ว
เรากินแล้วเราก็แบ่งเขานิดหนึ่ง <chuckles> ได้ค่ะ
อ๋อกินเหลือแบ่งได้ แล้วน้ำใช้ถ้วยเล็กๆน้ำเปล่าต้องมีน้ำให้มันลงไปเล่นไหม
น้ำเปล่าค่ะ น้ำ ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องแล้วแล้วแล้วถ้ามีได้ไหม
เพียงแต่ว่า ได้ค่ะ แต่ว่าแล้วแต่เขาจะไป
มีก็ได้
ลงไปไหม แล้วก็อาจจะเอาฟอกกี้ฉีดให้มันชื้น
อ๋อ
ให้ในทรายมันชื้นมีความชื้นนิดหนึ่ง
อ๋อ ครับครับ โอ้เป็นสัตว์แปลกดี
แค่นั้น
การตอบรับของเด็กๆดี
ดีมาก
วัยรุ่น ดี
ดูเยอะมาก ชมเยอะมาก
อ๋อแล้วแล้วมีไม่อั้นเลยเหรอครับหรือว่าไง
แต่ว่า ก็มีเรื่อย ๆ อะค่ะ
อ่ะหนึ่งคำถามสุดท้ายก่อนจบ เราอ๋อตอนนี้มีท่านผู้ชมมาเยอะเลยน้องมาจากไหนกันครับ
สวนดุสิตค่ะ
ราชภัฏสวนดุสิตโอเคไม่ใช่ว่าสวนสัตว์ดุสิตนะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่น <laughs> พี่พี่ศิษย์เก่าราชภัฏบ้านสมเด็จคนก็บอกว่ามาจากบ้านสมเด็จลงบ้านบ้าไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น <laughs> เข้าใจนะ
โอเค ที่นำเสนออีกนิดหนึ่ง
อ่ะไปต่อไปต่อ
มีตักปลา
เอ้า ขอรู้หน่อยว่าถ้าเกิดคนอยากจะเลี้ยงเนี่ยเบอร์เบอร์โทรติดต่อมีไหม
อ๋อ
อ่ามาเร็วๆบอกเร็วบอกเร็วบอกเร็ว เพราะว่าโอ้ ต้องบอกว่าผมก็ หลงเสน่ห์มันนะแล้วก็อยากเลี้ยงอากาศอบอ้าวนิดหนึ่งร้อนเหงื่อแตก <laughs> นี่คนขายชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ้ยค่ะ
ชื่อนุ้ยนะครับตอนเด็กๆน่าจะอ้วนตุ้ยนุ้ยใช่ไหม
ค่ะ อ้วนใช่เลย <laughs>
น่านไงตามที่คิดก็เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ผู้ช่วยขายในงานนี้นิดหนึ่งว่า เป็นอย่างไรบ้างไปฟังกัน แล้วน้องนุ้ยว่าไงครับอาขายดีไหม
ก็โอเคค่ะ
แล้ว ขายอย่างนี้นานดังหรือว่าเพิ่งเพิ่งมาขายนานหรือยัง
ก็ได้สักพักอะค่ะ เดือนสองเดือน
รู้สึกยังไงบ้างเวลามีคนมาซื้อหรือว่าเห็นมันคานปีนต้นไม้รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีเห็นมันน่ารัก ก็อยากให้น้องเอาไปเลี้ยงมั่งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ คือพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอปีนต้นไม้เนี่ยมันคือลิงใช่ไหมที่เรารู้
มันน่ารักมันเปียมันกระโดด ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่นี่มันคือหอย
ใช
แล้วมัน่ค่อยๆช้าๆขึ้นไปแล้วมันมีหล่นบ้างมาเท่าที่ดูมา
ค่ะ ก็น้อยตัวค่ะที่จะหล่นเหมือนแบบว่า
น้อยตัว อ๋อมีหล่นบ้างเหมือนกันนะ
จริงๆแล้วเขาจะปีนกันเป็นปุ้มต่ายกันแล้วก็แย่งกันอย่างเงี้ยแล้วเหมือนตกหล่นลงมาเองอย่าง
อ๋ออ๋อ
โดนแล้ว
งี้
อ๋อครับครับ
ไม่ก็โดนเบียด
ค่ะใช่
อย่ามาแย่งที่ฉัน
อ๋อนี่นี่นี่ให้ให้ดูนิดหนึ่งอ๋อมีแย่งกันด้วย
ใช่ แย่งกัน
นี่นี่ตัวนี้โอ้โหเปลือกสวย
ใช่
เปลือกสวย
มีแบบ paint ก็มีนะคะ
อ่าเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ อ่ะแล้วน้องนุ้ยมีอะไรจะคุยอ่ะให้ท่านผู้ชมช่องริโชคของของพี่หน่อย YouTube
เอ่อคือจะบอกว่า ตอนนี้ปูเสฉวนบกนะคะ เป็นที่นิยม
ครับ อ่า
แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วย
ครับ
นะคะ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ถ้าเอ่อเหมือนประมาณว่าน้องๆที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆน่ารักน่ารักอะค่ะ
อ่า ครับ
ให้มา
ติดต่อได้ศูนย์เก้า
พาน้องมาได้ แล้วก็ติดต่อที่เบอร์
อ่าติดต่อได้ที่ไหนเอ่ย
ศูนย์เก้าห้า ค่ะ
ครับ
เจ็ดแปดเก้า ห้าห้าหนึ่งเจ็ด
ขออีกครั้งช้าๆชัดๆ
ศูนย์เก้าห้า ค่ะ เจ็ดแปดเก้า ห้าห้าหนึ่งเจ็ด
ติดต่อคุณชื่ออะไร
พี่โต้ค่ะ ชื่อพี่โต้นะคะ
โต้นะครับคุณโต้เป็นคนที่ไหนเอ่ย
น
นครปฐม
คนนครปฐมนะครับ
นครปฐม ค่ะ
โอ
ที่ร้าน ในร้าน้มีตักกุ้งตักปลาด้วยนะคะ
ได้ข่าวว่าเอาไว้จะเปิดร้านประจำแถวแถวตรงข้ามอะไรนะ
ใช่ อ่าโรงเรียนพลค่ะ
โรงเรียนพลตำรวจภูธรเขตเจ็ดในเมืองนครปฐมไปทางวัดเสน่หา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าซอยไปเยอะไหม
เอ่อไม่ค่ะ มันจะอยู่ติดกับ ซี เจ เลยเลย ซี เจ มาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ตรงนั้นเลย
เลยมาหน่อยยังไม่ถึงโรงเรียนพลตำรวจถ้าออกจากเมืองไปนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงก่อน
ไปทางเส้นเส้นใน
ใช่
มหาวิทยาลัยศิลปากร
ใช่ค่ะ
อยู่ทางขวา
ใช่ใช่
ไปไปกันได้เอาเป็นว่าไว้ถ้าผมมีเวลาเขาเปิดร้านแล้วจะพาไปเที่ยวอีกรอบหนึ่งโอเคนะได้นะ
ค่ะได้
น้อง
ค่ะ
เลยค่ะ
พี่สาวเขาบอกโอเคได้เลย
ยินดีต้อนรับ
อ่ะพี่สาวส่งเสียงจะพูดอะไรก่อนจบ
ค่ะ
นี่นี่ระหว่างพูดก็จะให้ดูต่อไป
ดูปูไปเรื่อยๆ
ก็เชิญมาอุดหนุน
ปูเสฉวน ครับ
ค่ะ ตอนนี้เป็นของที่ แล้วเราราคาไม่แพงค่ะให้เด็ก
อืม
ๆ ได้เลี้ยง
ครับ
เพื่อ เนาะคะ ทุกคนจะได้มีจิตใจที่อ่อนโยน
อืม
เลี้ยงสัตว์เราดูแลเขา
ครับถามอีกนิดนึงก่อนจบ ต้องเปลี่ยนที่อยู่ต้องล้างต้องอะไรยังไงไหม
อืม ดูตามสภาพนะคะว่า
ดูตามสภาพ
สกปรกไหม
ครับ
มีขี้ตะไคร่ มีอะไรหรือเปล่า ก็คือดู
อ๋อ
ถ้าเราดูแลดีเขา แต่จริง ๆ พวกเนี้ยเรื่องการขับถ่าย เรื่องอะไรน้อยมาก
ครับครับ
ความสกปรกนี่ไม่ ไม่ไอ้นั่นเลยค่ะ แล้วไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรที่
อ๋อ
ที่มันจะรบกวนเรา
เชื้อโรคจากมันมีไหม
สัตว์ทะเล เชื้อโรคจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไร
ไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ
แล้วเลี้ยงในกระบะพลาสติกอย่างอื่นก็ได้ในรองในอะไรได้หมด
อันไหนสะดวกคืออันนั้นเลยค่ะใช
ในโถแก้วในในข่วดแก้วใหญ่ๆหน่อย
ไม่จำเป็นว่าเราต้องเอาของ
ในตู้ปลาได้หมด
ได้หมดที่เราต้องการ
อ๋อกะละมัง
เอาเลยค่ะ
ได้ทั้งนั้น
ถัง ถ้วยถังของมีที่บ้านเราใช้ได้เลย ดัดแปลงได้
อ๋อดัดแปลงได้หมดนะ
ได้ ก็หากิ่งมงกิ่งไม้ที่เราเจอสวย
กระป๋องอะไรล้างให้สะอาด
ๆก็เอามาวางใช่ได้ค่ะ
กิ่งไม้แห้งไม้สดได้ไหม ต้นไม้สดๆได้เลย
ได้เลยแต่ว่าก็คือดูนิดหนึ่งว่า
อ๋อ
มันไม่ใช่เป็นไม้ที่มีพิษ ที่มียางพวกเนี้ยค่ะ
ครับครับโอเคขอบคุณคุณอะไรครับบอกบอกชื่อมาหรือไม่ต้องหรอ
จิ๋วค่ะ
คุณจิ๋วและเดี๋ยวบอกว่ามีตอนต่อไปเขาเขาจะพาให้ไปดูตอนต่อไปเดี๋ยวจบตอนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตอนต่อไปอีกตอนหนึ่งอย่าลืมกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้นี่มันข้ามต้นไม้ด้วยนะ
เขาเขาปีนเก่งค่ะ
ปีนเก่งมากอ๋อ
เหมือนเหมือนเป็นลูกหลานลิง
ลูกหลานลิงแต่เชื่องช้า
แต่เชื่องช้าแต่นุ่มนวลแต่เน็แต่แน่นอน
แต่นุ่มนวลอันนั่นแน่นี่
คือคือไม่หล่น
ไม่หล่นอีกต่างหาก แล้วก็ต้องพยุงเปลือกมันอีกนะ
ใช่ความสามารถเขาแล้วแรงเขาเยอะนะ
และเปลือกไม่เคยหลุดใช่ไหม
ไม่หลุดค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าข้างในก็พี่ว่าเขา
เออเฮ้ยรู้สึกเหมือนมองลิงยังไงชอบคน
ไอ้นี่เขาแข็งแรงเขาแข็งแรงมาก
เหมือนมองลิงผสมตัวอะไรบางอย่าง
เนาะ ยังยังบอกลูกค้าว่าเขาเขาเป็นเขาเป็นสายพันธุ์เดียวกับลิง <laughs> แต่เขามีครีบ
แปลกมากนะ เออครับแล้วมันน่ารักด้วยนะ
<chuckles> เขามีเขามีกล้าม
จะบอกว่ามันคือปูเสฉวนเมื่อเทียบกับปูภาคกลางที่เดินเฉียงเฉียงคนละเรื่องเลยนะ
น่ารัก
น่ารักมาก
ถ่ายรูปส่งไปให้ลูกดูแม่บอกแม่น่ารักแบบยาวมากเลยรักของเขาเนี่ย
เออครับครับครับ เออ
แต่น่ารักจริงๆค่ะ
นับว่า เป็นเป็นอะไรที่รู้สึกดีมาก
แล้วไม่รบกวนไม่มีเสียงรบกวนเรา
อ๋อ
ใช่ไหมมันเขาจะเงียบแต่ว่า
ดีดี มีแต่เสียงเปลือกหอยกระทบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนิดหน่อย
ค่ะก็แก๊กแก๊กนิดหน่อยใช่ไม่หิวไม่ร้อง
ถ้าคนไม่มีเวลาดูแลเลยทิ้งเอาหงอาหารให้มันไม่เน่าได้ไหม
ได้เลย
แล้วผ่านไปกี่อาทิตย์ค่อยมาดูใหม่
อย่าถึงอย่าถึงกับหลายอาทิตย์เลย <laughs> เดี๋ยวน้ำแห้งค่ะเดี๋ยวน้ำแห้งแต่ก็คือเอาน้ำใส่ถ้วยไว้แล้วก็
อ๋ออย่านานมาก อย่านานมากนะ อ๋อ น้ำใส่ถ้วยอย่างนี้นะ
เนี่ยค่ะให้มันชื้นให้มันชื้นๆนิดนึงแค่นั้น
อ๋อครับครับ
น้ำเปล่านะคะน้ำเราทานธรรมดาไม่ใช่น้ำทะเล
อ๋อ ครับครับ โอ้โหประทับใจมากโอเคขอบคุณคุณจิ๋วมากเลยนะครับสวัสดีครับ